ใครจะเชื่อ ว่าหลังม่านรูดเล็กๆในสุพรรณจะซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คืนหนึ่งสามีคนดี กลับพาแม่ชีเข้าโรงแรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้จบแค่เรื่องชู้รัก มันคือเรื่องของเวรกรรมที่ตามมาทวงคืนจากอดีตชาติ และเมื่อเมียหลวงตามไปเจอ ทุกอย่างก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงรถกระบะเก่าคันหนึ่งแล่นฝ่าความมืดของถนนสายเล็กในอำเภอเล็กๆของสุพรรณบุรี ไฟหน้ารถสะท้อนกับป้ายโรงแรมม่านรูดสีแดงหม่นที่ตั้งอยู่ท้ายตลาด ลมยามค่ำพัดแรงกลิ่นดินหลังฝนอบอวลในอากาศ เขามาทำอะไรที่นี่ น้ำเสียงของหญิงสาวในรถแท็กซี่แผ่วเบาแต่หัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอชื่อมาลิ เมียหลวงที่เพิ่งจับได้ว่าสามีของตนมีพฤติกรรมน่าสงสัย เมื่อคืนเขาบอกว่าจะไปส่งของให้ลูกค้าในวัด แต่ทำไมคืนนี้รถของเขาถึงจอดอยู่หน้าม่านรูดแทน มาลิยกกล้องขึ้นถ่ายภาพมือสั่นจนภาพเกือบเบลอ ไฟท้ายรถกระบะส่องแสงสีแดงระเรื่อเหมือนเลือดที่ไหลรินอยู่ในใจของเธอ เธอนั่งรอในความมืดเสียงจักจั่นร้องแข่งกับเสียงหัวใจที่ไม่ยอมหยุด ประตูโรงแรมเปิดออก ชายคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตสีซีดก้าวออกมา เขาคือเอกสามีของมะลิ แต่คนที่เดินตามออกมานั้น คือหญิงในชุดขาวผ้าคลุมศีรษะปิดหน้ามีลูกประคำคล้องคอ แม่ แสงไฟนีออนสีส้มจากป้ายโรงแรมสะท้อนบนหน้าคนทั้งคู่ มะลิจ้องอยู่นานความเย็นซึมเข้ากระดูก มือของแม่ชีแตะเบาๆที่แขนเอก ท่าทางสนิทสนมจนแทบไม่เหลือช่องว่าง มะลิแทบลืมหายใจ เธอเปิดประตูรถช้าๆเสียงคลิกเบาๆดังท่ามกลางความเงียบ ฝ่าเท้าเปลือยสัมผัสพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ กลิ่นน้ำหอมราคาถูกจากโรงแรมลอยมากระทบปลายจมูก เอกหันมา ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นมะลิยืนอยู่ตรงหน้า แม่ชีขยับถอยหนึ่งก้าวแต่สายตาของเธอไม่ได้สั่นไหวเลยแม้แต่น้อย กลับนิ่ง เยือกเย็น ราวกับรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น มะลิ เธอมาได้ยังไง เสียงของเอกแผ่วเบาเหมือนคนหมดแรง มะลิไม่ตอบเธอมองไปยังแม่ชีตรงหน้า นี่มันเรื่องอะไรกัน แม่ชีมือขึ้นประนม ริมฝีปากขยับช้าๆแต่ไม่มีเสียง ในวินาทีนั้นมะลิรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น กลิ่นธูปแผ่วๆลอยมาตามลมทั้งที่แถวนี้ไม่มีวัดเลยสักแห่ง และในแววตาของแม่ชีคนนั้น เธอเห็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ความศรัทธา แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่า คืนนี้จะไม่มีใครกลับบ้านเหมือนเดิมอีกต่อไปมะลิถอยหลังหนึ่งก้าว เท้าของเธอสะดุดกับขอบฟุตบาทจนเกือบล้ม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปากของแม่ชี มันไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งความเมตตา แต่มันเย็น เหมือนเสียงของคนที่ซ่อนบางอย่างไว้ใต้ผ้าคลุมขาวนั้น เอกรีบก้าวมาข้างหน้า มะลิฟังฉันก่อนมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด แต่มะลิกลับได้ยินเพียงเสียงของเลือดในหูตัวเองเต้นดังระรัว ไม่ใช่อย่างที่คิด เธอเอ่ยเสียงสั่น งั้นบอกมาสิว่าคนที่ยืนอยู่ข้างเธอคือใคร แม่ชีไม่ตอบ เธอเพียงยกมือขึ้นแตะลูกประคำที่คอ แล้วเริ่มสวดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ออก เสียงนั้นต่ำลึกและเย็นชาจนขนแขนมาลีลุกสู้ ลมพัดแรงขึ้นทันที ใบไม้ปลิวกระจายไปทั่วลานจอดรถ ไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบทีๆ แสงสีส้มกลายเป็นแสงแดงที่เหมือนจะเผาผิวหน้า เอกมองไปรอบๆเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าอากาศผิดปกติ พอเถอะแม่ชี อย่าทำแบบนี้อีก คำพูดนั้นหลุดจากปากเขาเหมือนคำสารภาพมะลิขยับเข้าใกล้ อย่าทำแบบนี้อีก หมายความว่าอะไร แม่ชีหันมามองมะลิตรงๆ แววตาคู่นั้นลึกและมืดจนไม่เห็นเงาของมนุษย์ เขาเป็นของฉันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของมะลิไม่ใช่จากปาก ร่างของเธอสั่นสะท้าน กลิ่นควันธูปแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนมีใครจุดอยู่ข้างหลัง เอกพยายามเข้าไปจับมือมะลิ แต่ทันใดนั้น ลูกประคำที่คอแม่ชีขาดกระจาย เม็ดไม้กลิ้งกระทบพื้นดังกรุงกริง และแสงไฟทั้งหมดก็ดับลงพร้อมกันในพริบตา ในความมืดสนิทนั้น มีเพียงเสียงลมหายใจหนักของเอก เสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่เดินวนรอบทั้งสามคน และเสียงกระซิบเบาๆที่ดังขึ้นข้างหูมะลิ เธอมาไม่ทันแล้วมะลิหันขวับไปตามเสียงนั้น แต่รอบตัวกลับมีเพียงความมืด ความเงียบหนาแน่นจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรง เธอพยายามก้าวถอยหลัง ปลายเท้าเหยียบโดนลูกประคำเม็ดหนึ่งที่กลิ้งอยู่บนพื้น เสียงกรอบเบาๆดังขึ้น ทันใดนั้น เสียงสวดจากแม่ชีก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของหลายคน ดังรอบทิศเหมือนกำลังล้อมอยู่ในความมืด มาลียกมือปิดหูแต่เสียงนั้นไม่หยุด กลับแทรกเข้ามาในหัวเธอได้ยินคำว่าชดใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไฟในลานจอดกระพริบกลับมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่สีส้มแบบเดิม มันกลายเป็นแสงขาวจ้าจนต้องยกมือบังหน้า เมื่อเธอลืมตา เอกยืนอยู่กลางลาน ร่างของเขาสั่นมือกำแน่น แม่ชียืนอยู่ด้านหลังเขามือหนึ่งวางบนบ่าของเขา แสงนั้นส่องให้เห็นน้ำตาในดวงตาเอก ฉันขอโทษ เขาพูดเบาๆ มันเกินกว่าฉันจะหนีได้แล้ว มาลีแทบไม่เข้าใจคำพูดนั้น แต่ในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นบางสิ่งบนแขนของแม่ชี รอยสักรูปงูดำขดอยู่รอบข้อมือลากยาวหายเข้าใต้ผ้าคลุม ร่างของมาลิแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วง เธอพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก สายตาของเอกหันมามองเธออีกครั้ง เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แม่ชีขยับริมฝีปากช้าๆ เสียงสวดหยุดลงกระทันหัน และในความเงียบที่ตามมา เสียงเดียวที่ดังขึ้นคือเสียงกระจกแตกดังสนั่นจากห้องพักเบื้องหลัง เอกหันไปมองทันที และนั่นคือจังหวะที่มาลิเห็น เงาผู้หญิงในชุดขาวอีกคนหนึ่ง ยืนอยู่หลังหน้าต่างบานนั้น หน้าตาเหมือนแม่ชี แต่ดวงตาของเธอกลับมองตรงมาที่มะลิและยิ้ม มะลิยืนนิ่งร่างแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมหายใจเธอขาดเป็นช่วงๆ สายตาจับจ้องไปยังเงาผู้หญิงในหน้าต่างนั้น แสงไฟกระพริบวูบวาบทำให้ภาพใบหน้านั้นบิดเบี้ยว แต่รอยยิ้มกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ นั่นใครมะลิเอ่ยเสียงสั่น เอกไม่ตอบเขาเพียงก้าวถอยหลัง แม่ชีหันมามองหน้าเขาดวงตาเย็นชาจนไม่มีแววของมนุษย์หลงเหลือ เธอกลับมาแล้วเสียงแม่ชีเอ่ยเบาๆเหมือนพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็น กระจกบานนั้นสั่นสะเทือน เสียงคล้ายเล็บขูดผิวกระจกดังแหลมเสียดหูมะลิยกมือปิดหูทันทีแต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว ร่างของเธอสั่นระริกความเย็นแผ่จากปลายเท้าขึ้นมาถึงต้นคอ เธอพยายามจะหนี แต่ขาไม่ขยับเหมือนมีใครจับไว้แน่น กลิ่นธูปแรงขึ้นจนแสบจมูก ลมหมุนรอบตัวเหมือนพายุขนาดเล็ก เอกพยายามวิ่งเข้าหาเธอแต่แม่ชีคว้าแขนเขาไว้แน่น อย่าเข้าไป แม่ชีตะโกนเสียงแหลม แววตาเอกเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน แต่ในชั่วขณะนั้นกระจกบานนั้น แตกออกเป็นเสียง เศษกระจกปลิวว่อนกลางอากาศ เงาผู้หญิงในชุดขาวก้าวออกมาจากช่องว่างนั้นอย่างไร้เสียง เท้าของเธอไม่แตะพื้นแต่กลับลอยอยู่เหนือมัน ผมดำยาวสยายปกหน้าร่างกายซีดเหมือนขี้เถ้ามะลิถอยหลังจนหลังชนผนังโรงแรม เงานั้นลอยตรงเข้าหาเธอช้าๆ และในวินาทีนั้นเธอเห็นหน้าชัดเจน ใบหน้าที่เหมือนเธอทุกประการ ไม่มะลิพยายามร้องแต่เสียงไม่ออก เอกตะโกนเรียกชื่อเธอ แต่แม่ชีกลับยกมือขึ้นสวดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม เสียงสวดนั้นเหมือนคมมีดกรีดผ่านอากาศ ลมแรงจนเศษกระจกปลิวเป็นวง เงาขาวหยุดอยู่ตรงหน้ามะลิ มือเย็นเฉียบเอื้อมมาแตะใบหน้าเธอ ภาพในหัวของมะลิพรั่งพรู ภาพของวัดเก่าเสียงระฆังเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งกลางเปลวไฟ เธอจำฉันได้ไหม เสียงนั้นดังขึ้นในหัว และทันใดนั้นมะลิรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น เธอมองไปที่เอก แต่เอกกลับคุกเข่าลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก แม่ชีหลับตาพึมพำคำสุดท้ายที่แทบไม่ได้ยิน เวรเก่ากลับมาแล้ว ลมหายใจของมะลิเริ่มติดขัด เธอพยายามสูดอากาศเข้าปอดแต่รู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ในน้ำเย็นจัด ร่างของเธอสั่นระริกขณะเงาขาวตรงหน้าโน้มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แสงจากไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว กำแพงโรงแรมเริ่มแตกร้าวเสียงดังปังก้องสะท้อนทั่วลาน กลิ่นควันไม่โชยออกมาจากรอยร้าวนั้น และในวินาทีนั้นมะลิเห็นภาพวัดเก่าที่เธอไม่เคยไป เจดีย์หักกลาง เปลวไฟลุกโชนรอบกุฏิไม้ หญิงในชุดขาวยืนอยู่กลางเปลวไฟมือกำลูกประคำแน่น ข้างเธอมีชายคนหนึ่งในผ้าเหลืองที่กำลังร้องขอให้หยุด แต่เธอไม่หยุด เธอสวดมนต์ด้วยเสียงสั่นสะอื้นและหัวเราะไปพร้อมกัน ภาพทั้งหมดพังทลายกลับสู่ความจริงในชั่วพริบตา มะลิทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว นั่นคือฉันเหรอ เธอพูดแผ่วเบา แม่ชีมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยแววเวทนา วิญญาณที่เธอเห็น คือเธอในอดีต เสียงแม่ชีสั่นระรัว เธอเคยเป็นหญิงที่เผาวัด เพราะแค้นชายคนเดียวกัน เอกยกหน้าเงยขึ้นดวงตาเบิกกว้าง หมายความว่า มะลิ แม่ชีพยักหน้าช้าๆเขาเคยเป็นพระในวัดนั้น ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง เสียงจักจั่นหายไปเหลือเพียงเสียงลมหอบของมะลิ ร่างเธอสั่นสะท้านความทรงจำบางอย่างเริ่มผุดขึ้น เธอจำได้ถึงกลิ่นควันไฟ เสียงร้องของคน และเสียงหัวเราะของตัวเองในร่างหญิงอีกคน เงาขาวค่อยๆละลายหายไปในอากาศ เหลือเพียงลูกประคำที่ตกอยู่ตรงหน้ามะลิคว้ามันขึ้นมาแต่เมื่อมือสัมผัส ลูกประคำกลับร้อนจัดเหมือนถูกไฟลวก เธอปล่อยหล่นทันทีพร้อมเสียงร้องเบาๆ เอกเข้ามาประคองเธอ พอแล้วมะลิเราจะหนีไปจากที่นี่ แต่แม่ชีส่ายหน้า หนีไม่ได้ เวรยังไม่หมด ทันใดนั้น เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากที่ไกลๆ ทั้งที่เป็นยามดึก ก้องสะท้อนทั่วทุ่งโล่งสุพรรณ และในเสียงระฆังนั้นมาลีได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงคนนั้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะที่ค่อยๆ ใกล้เข้ามา เหมือนกำลังเดินกลับมา เพื่อทวงบางสิ่งคืนเสียงหัวเราะนั้นดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ดังรอบตัวเหมือนมาจากทุกทิศทาง ลมแรงจนเศษใบไม้ปลิวว่อนทั่วลาน แสงไฟจากโรงแรมสั่นไหวเหมือนจะดับทุกเมื่อ มะลิยกมือปิดหูแต่เสียงนั้นยังคงแทรกเข้ามาในหัว หัวใจของเธอเต้นแรงร่างสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เอกดึงเธอเข้ามากอดแน่น ไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ แต่มะลิกลับรู้สึกได้ว่าแขนของเขา เย็นเฉียบเหมือนศพ เธอเงยหน้ามองเขา ในแสงจางๆของไฟนีออนเธอเห็นบางอย่างที่เปลี่ยนไป ดวงตาของเอกเริ่มหม่นลง สีผิวซีดขาวราวกับเลือดไหลออกหมดจากร่าง ริมฝีปากเขาเริ่มสั่น เธอมาแล้วเขาพูดเบาๆราวกับยอมรับชะตา แม่ชีหันขวับมาทันที อย่าให้เธอเข้าใกล้ เสียงของแม่ชีดังสะท้อนในลาน เธอยกมือขึ้นสวดมนต์อีกครั้งเสียงสวดหนักแน่นรัวเร็วเหมือนลมหอบ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม เสียงสวดนั้นกลับกลายเป็นเสียงร้องเจ็บปวด เปลวไฟพุ่งขึ้นจากพื้นตรงหน้าโรงแรม ร้อนแรงจนต้องหลับตา แต่ท่ามกลางไฟนั้นมาลีเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวอีกครั้ง ร่างนั้นลอยอยู่เหนือเปลวเพลิง ดวงตาแดงก่ำเหมือนเลือด ริมฝีปากแสแยะยิ้มจนเห็นฟันดำคล้ำ มะลิเสียงเรียกดังชัด เจ้าจำได้หรือยังว่าเจ้าทำอะไรไว้กับข้ามะลิถอยหลังจนชนผนัง เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก ฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้ เงานั้นหัวเราะเสียงแหลม เจ้าช่วยเขา แล้วเจ้าทรยศข้า ภาพในหัวของมะลิแวบขึ้นมาอีกครั้ง ภาพของหญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางวัด ร้องขอให้เธอช่วย แต่มะลิในร่างเดิมกลับผลักเธอลงในกองไฟ กลิ่นไม่แผ่วกลับมาอีกครั้ง ควันบางเบาเริ่มลอยรอบตัว เอกคุกเข่าลงกับพื้นน้ำตาไหล ทุกอย่างเริ่มเพราะฉัน เขากระซิบเสียงแผ่ว แม่ชีหยุดสวดดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เธอหันไปหามะลิ ถ้าเธอไม่ยอมรับ มันจะไม่จบ เปลวไฟเริ่มลามเข้ามาใกล้ เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆจนกลบทุกเสียง มะลิยกมือขึ้นกุมหน้าอกรู้สึกถึงแรงบางอย่างเต้นภายใน เหมือนหัวใจอีกดวงกำลังพยายามจะออกมา เธอตะโกนสุดเสียง ฉันจำได้แล้ว ทันใดนั้น ลมแรงกระแทกจนทุกอย่างดับวูบ ไฟหายไป ความมืดปกคลุมทั้งลาน และในความมืดนั้น มีเพียงเสียงของมะลิ หายใจแผ่วเบา พร้อมเสียงกระซิบตอบกลับมาเบาๆข้างหู ดี งั้นเจ้าก็ต้องคืนสิ่งที่ข้าเสียไป มะลิสะดุ้งสุดตัว เสียงกระซิบเย็นเยียบยังคงลอยวนรอบหู อากาศรอบกายเธอหนักแน่นขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก ความมืดเข้าครอบงำทุกสิ่ง ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีแม้แต่เงา คืนสิ่งที่ข้าเสียไป เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม และคราวนี้มะลิรู้สึกถึงบางอย่างเย็นเฉียบแต่เข้าที่หน้าอก เหมือนมือของใครบางคนกำลังแทรกผ่านผิวเธอเข้าไปในร่าง เธอกรีดร้องสุดเสียง เอกพุ่งเข้ามาคว้าตัวเธอไว้แต่แรงกระแทกกลับผลักเขากระเด็นล้มลงกับพื้น แม่ชีพยายามยกมือสวดมนต์อีกครั้ง แต่เปลวไฟกลับพุ่งขึ้นมาล้อมรอบตัวเธอ เสียงสวดขาดห้วงสะดุดกลางประโยค มะลิล้มลงกับพื้น เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิว เหมือนเลือดในร่างกำลังไหลย้อนกลับ เธอกัดฟันแน่นน้ำตาไหลพราก เธอต้องการอะไรจากฉัน เงาขาวปรากฏตรงหน้าอีกครั้ง ร่างนั้นโน้มตัวลงใกล้จนมะลิได้กลิ่นควันติดผม ใบหน้าเงานั้นซีดขาวปากแตกเป็นรอยเลือดแห้ง ข้าต้องการชีวิตที่เจ้าขโมยไป เสียงนั้นสั่นต่ำเต็มไปด้วยความแค้น ทันใดนั้นลูกประคำที่ตกอยู่บนพื้นเริ่มเรืองแสง แสงนั้นค่อยๆแผ่ขยายออกไปทั่วลาน แม่ชีเงยหน้าขึ้นทันที เธอยังมีทางเลือก มะลิพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่เงาขาวจับแขนเธอไว้แน่น ผิวของเงาเย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็ง แม่ชีสวดเสียงดังขึ้นกว่าเดิม เสียงสวดกลายเป็นแสงสีทองหมุนวนรอบมะลิ เอกลานเข้ามาใกล้พยายามคว้ามือภรรยา มะลิฟังฉัน เธอต้องให้อภัยตัวเอง มะลิหลับตาน้ำตาไหล แต่ฉันฆ่าเธอ แม่ชีตะโกนสุดเสียง ใช่ และตอนนี้เธอต้องปล่อย เงาขาวกรีดร้อง เสียงแหลมจนแสงไฟทุกดวงดับสนิท ลมแรงพัดวนจนฝุ่นลอยฟุ้งไปทั่ว มะลิอ้าปากตะโกนทว่ากลับไม่มีเสียงออกมา เธอรู้สึกเหมือนร่างกำลังฉีกออกเป็นสองส่วน เธอมองเห็นเงาของตัวเอง อีกมะลิหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มเศร้าปนเจ็บปวด เจ้าทำได้แล้ว เสียงนั้นพูดแผ่วเบา และในขณะนั้น เงาขาวทั้งหมดจางหายไปพร้อมแสงสว่างสุดท้ายที่วาบขึ้นกลางลาน ทิ้งไว้เพียงกลิ่นควันและเสียงลมหายใจเบาๆของเอก เขามองรอบตัว หายไปแล้ว เหลือเพียงลูกประคำเม็ดหนึ่งวางอยู่กลางพื้น ยังอุ่นราวกับเพิ่งถูกมือคนจับไว้เมื่อครู่เอกค่อยๆเกื้อมือไปแตะลูกประคำเม็ดนั้น พื้นเย็นเฉียบจนรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางศาลาวัดร้าง เขาลังเลก่อนจะหยิบมันขึ้นมาช้าๆ ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส เสียงสวดแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เป็นเสียงของมะลิ เสียงนั้นไม่เศร้า แต่สงบ เหมือนสวดให้ตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย เอกก้มหน้าลงน้ำตาไหลหยดลงบนลูกประคำ มะลิ ถ้าเธออยู่ที่ไหน ฉันขอโทษ แม่ชียืนอยู่ห่างออกไปเธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนแรง เสื้อคลุมขาวของเธอเต็มไปด้วยเขม่าและขี้เถ้า เวรกรรมจบแล้วแต่ราคาของมันคือการสูญเสีย เอกเงยหน้าขึ้น หมายความว่ายังไง เธออยู่ที่ไหน แม่ชีไม่ตอบในทันที เธอเพียงยกมือขึ้นแตะลูกประคำที่คอของตน เธอได้รับการปลดปล่อยแต่ไม่อาจกลับมาในร่างนี้ได้อีก เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ด้านหลังโรงแรม ใบไม้กรอบแกรบเหมือนเสียงคนกระซิบในความมืด เอกกอดลูกประคำแน่นในมือ หัวใจของเขาหนักอึ้งเหมือนมีหินถ่วงไว้ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อ ลมเย็นวาบหนึ่งพัดผ่าน กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิแตะจมูกเขา กลิ่นเดียวกับที่มะลิภรรยาของเขาชอบใช้ เขาหันไปมองด้านข้าง แสงจันทร์ลอดผ่านช่องไม้ของรั้วโรงแรม และที่ตรงนั้นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ร่างบางในชุดขาวมองมาที่เขา ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เอกก้าวเข้าไปใกล้ มะลิ ใช่เธอหรือเปล่า เงานั้นยิ้มเบาๆ รอยยิ้มที่เขาจำได้ขึ้นใจ แล้วเธอก็ค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปยังลูกประคำในมือของเขา เก็บไว้ เสียงกระซิบดังแผ่วในลม อย่าให้ใครใช้มันอีก ก่อนที่เอกจะทันได้เอื้อมมือ เงานั้นก็จางหายไปพร้อมกับแสงจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง เหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงแม่ชีที่เอ่ยเบาๆจากด้านหลัง วิญญาณบางดวงไม่ได้จากไปเพราะตาย แต่เพราะให้อภัย เอกนิ่งอยู่ตรงนั้น มือกำลูกประคำแน่น ในดวงตาของเขามีทั้งน้ำตา และรอยยิ้มบางๆที่ปนเศร้า ขณะลมยามดึกพัดผ่าน เสียงระฆังวัดในสุพรรณดังแผ่วมาอีกครั้ง เหมือนเสียงอำลาที่ไม่มีวันลืมรุ่งเช้าของวันถัดมา ท้องฟ้าเหนือสุพรรณสดใสอย่างประหลาด หมอกบางๆลอยเหนือทุ่งนาเสียงไก่ขันดังแว่วจากหมู่บ้านไกลๆ เอกยืนอยู่หน้าวัดเก่าที่เพิ่งถูกเปิดซ่อมใหม่ ในมือของเขามีกล่องไม้เล็กๆที่ภายในบรรจุลูกประคำเม็ดนั้น เขาเดินช้าๆไปยังศาลาเก่าใต้ต้นโพ แม่ชียืนรออยู่ก่อนแล้วเธอยิ้มบางๆให้เขา ถึงเวลาแล้วใช่ไหมเอกเอ่ยเสียงเรียก แม่ชีพยักหน้าเมื่อวางลง ทุกอย่างจะสงบ เอกคุกเข่าลงวางกล่องไว้ตรงหน้า เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก แสงแดดยามเช้าส่องผ่านใบโพธิ์ตกกระทบลูกประคำในกล่อง เกิดเป็นประกายสีทองอบอุ่นราวกับแสงนั้นมีชีวิต เสียงสวดแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงเศร้าหรือหวาดกลัว แต่เป็นเสียงสงบอ่อนโยนและอบอุ่นอย่างที่เอกไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาเปิดตา สายลมพัดผ่านเบาๆกลิ่นดอกมะลิหอมลอยมากับลม แม่ชีมองฟ้าแล้วยกมือไหว้ เธอไปดีแล้ว เอกยิ้มน้ำตาเอ่อในตา เขาพึมพำเบาๆขอให้เธอได้พัก อย่างที่ไม่เคยได้พักมาก่อน เขาลุกขึ้นเดินออกจากวัดช้าๆ แสงแดดอบอุ่นส่องผ่านต้นไม้ที่เรียงรายสองข้างทาง ในอากาศยังคงมีกลิ่นมะลิอ่อนๆคล้ายเธอยังอยู่ใกล้ และในจังหวะที่สายลมพัดแรงขึ้น ใบโพธิ์แผ่นหนึ่งร่วงลงตรงหน้าของเขา เอกก้มเก็บขึ้นมา บนใบโพธิ์นั้นมีหยดน้ำใสหนึ่งหยด สะท้อนแสงอาทิตย์ระยิบระยับเหมือนหยาดน้ำตาแห่งการให้อภัย เขายิ้ม ลาก่อน มะลิ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกังวาน ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปในสายลมของสุพรรณ และเรื่องราวของสามีแม่ชีและเมียหลวง ก็กลายเป็นเพียงตำนานหนึ่ง ที่คนในตลาดยังคงเล่าขาน ว่าในบางคืนหากได้กลิ่นดอกมะลิกลางลานวัดเก่า นั่นคือเธอ ที่ยังคงเฝ้ามองด้วยรอยยิ้มที่สงบงาม